พวกเราจะวิ่งไล่ล่าทะลุฝัน หากมันยังไกลก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้น แม้ปลายขอบฟ้าแค่มีเธอกับฉัน สักวันก็ถึงจุดหมายคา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  Karnimal World คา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  Karnimal World Karnimal World สี่ล้อไล่ล่าทะลุฝัน Karnimal World ตอนที่ ยี่สิบสี่ ความพยายามที่ไม่ไร้ค่า
ท่ากลิ้งทะลุฟ้า <laughs> แค่บินขึ้นแบบนี้ก็ไม่มีใครแย่งบอลไปจากฉันได้แล้ว <laughs>
แน่ใจเหรอ นี่แน่ บิงบิงบรูนสายฟ้า เฮ้ย <laughs> หัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs> เย้ย
ขอบคุณนะบิงซู นายนี่มีน้ำใจจริงๆ <laughs> สปีดวีความเร็วเทพ
อาจารย์ไม่ได้การแล้วแองกริสรีบขวางไว้เร็ว
ระเบิดลูกไฟดาวกระจาย
เฮ้ยจะหลบทันไหมเนี่ย เฮ้ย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  โอ้เรียบร้อยเดี๋ยวลูกบอลหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไง ไปก่อนแล้วนะ
ไปเลยแองกริส
เฮ้ยแย่แล้ว
ชีสรีบขวางไว้เร็ว
ลูกบอลไฟแบบนี้ใครจะไปขวางได้แล้ว
ทีม
ทีมเลิฟของพวกเราชนะอีกแล้ว
เฮ้ยเสียดายจังอีกแต้มเดียวเอง
เฮ้ยคราวหน้าฉันต้องคิดค้นถุงมือกันไฟให้ได้
<laughs> ฉันจะรอดูนะ
อ๋อเย็นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
จริงด้วยถึงว่าล่ะทำไมท้องฉันร้องไม่หยุดเลย
งั้นพวกเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
แต่จะไปที่ไหนล่ะ
จะว่าไปวันนี้เป็นวันแข่งขันซุปเปอร์เชฟคานิมอลนี่นาพวกเราไปเชียร์เบคอนกันเถอะจะได้ลองชิมเมนูใหม่ของแก๊งหมูตุ๋นด้วย
อืม
ขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายพวกคุณต้องจัดจานเตรียมเสิร์ฟให้คณะกรรมการได้ชิมกันแล้วนะครับ
เย้
สู้ค่ะสู้ค่ะ
ได้ยินแล้ว
สู้นะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เมนูบะหมี่ฮกเกี้ยงสุกเหล็กกว่าหนึ่งร้อยปีของอ้ว
โอ้ยกลิ่นหอมปุดๆอ่ะ
สมกับที่เป็นเมนูในตำนาน
ของมันแน่นอนอยู่แล้ว
ผมว่าคราวเนี้ยพวกเราชนะแงดูทีมเวจจี้นั่นสิบนจานมีแต่ผัก
เออมีแต่ผักไม่ดีตรงไหนอะ
ตรงที่มันมีแต่สีเขียวยังไงเล่า
ตัวฉันก็เป็นสีเขียว
เพราะงั้นแม่นายถึงตั้งชื่อนายว่ากรีนไงยังไงก็ตามเมนูสลัดผักของทีมนั้นก็ยังดีกว่าเมนูของพวกแก๊งหมูตุ๋น
โอ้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 ฉันเห็นฉันเห็นวัตถุดิบของพวกเขาน่ะมีแต่ของเหลือล่ะ
ของเหลือเลย
ใช่แล้วครับแปะ
ของที่พวกนั้นใช้มีแต่เศษหมูเศษไก่กับไข่ไม่กี่ฟองเอง
สงสัยจังว่าพวกเขาจะทำเมนูอะไร
ไม่ว่าพวกนั้นจะทำเมนูอะไรก็ช่าง แต่พวกนั้นก็ได้ลบหลู่วิธีแห่งการทำอาหารอันแสงสูงส่งแล้ว
มาแล้วจิตวิญญาณของการเป็นเชฟ
เมนูอาหารนั้นจะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัตถุดิบเป็นหลักการที่พวกเขาเอาของเหลือมาทำอาหารแบบนี้ โอ้บอกเลยว่า รับบอได้ <laughs> อากินอาคิม
ครับ
พวกลือบอกลูกน้องที่ร้านให้เตรียมงานเลี้ยงไว้ไล่เลยเพราะการแข่งขันซุปเปอร์เชฟ Karnimal ในครั้งนี้ ทีมของพวกเราจะต้องชนะอย่างแน่นอน โอ้สำลักน้ำลายตัวเองโอ้ย
เอาละครับขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสามทีมวางจานอาหารลงบนโต๊ะของกรรมการได้เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
สลัดผัก
บาร์บีคิว
ว้าวมีแต่ของน่ากิน
น่ากินจัง
เลยขอห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
อยากกินอ่ะ
ขอเชิญกรรมการชิมและทำการตัดสินได้เลยครับ และผู้ชนะในการแข่งขันซุปเปอร์เชฟ Karnimal ในครั้งนี้ได้แก่ทีม Good Picks เจ้าของเมนูบาร์บีคิวไข่กระทะเบคอนชีสย่างไฟครับ
เย้พวกเราชนะแล้ว
พวกเราชนะแล้ว
ชนะแล้ว
โดยความพิเศษของเมนูนี้ก็คือการนำวัตถุดิบเหลือใช้มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่และนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างไม่เหมือนใครเลยทำให้ได้รับคะแนนโหวตจากคณะกรรมการของเราไปอย่างล้นหลามครับ
โอ้
น่ากินมากๆเลย
อ้วขอคัดค้านผลการตัดสิน
เอ๊ะ
อ้วไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าแก๊งหมูตุ๋นเนี่ยจะทำอาหารเป็นการปรากฏครั้งนี้จะต้องมีนอกมีในแน่ๆพวกลือจ่ายเงินแป๊ะเจี๊ยใช่เปล่าอ้วจะไม่ยอมนะนี่มันขี้โกงชัดๆ
เออใจเย็นๆก่อนนะครับอาแปะน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันทางเราขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการรับแปะอะไรสักอย่างเนี่ยแน่นอนใช่แล้ว
อ้วไม่เชื่อหรอกเจ้าพวกเนี่ยดูยังไงก็เพิ่งหัดทำอาหาร
ถึงจะเพิ่งหัดทำอาหารแต่พวกเราก็พยายามกันมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว พวกผมเป็นพยานได้ งาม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 
ใช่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 ก่อนหน้านี้น่ะทั้งสามคนพยายามกันมากเลย
ฝึกทำอาหารเมนูเดิมเป็นร้อยรอบพันรอบเลย
พวกเราที่เป็นคนชิมนี่กินจนเอียนไปหมด
แต่อดยอมรับไม่ได้จริงๆว่าอาหารที่สามคนนี้ทำน่ะ
มันอร่อยมากจริง
ๆ ใช่แล้วฉันเองก็คิดว่ามันอร่อยมากมีความคิดสร้างสรรค์แถมยังเป็นไอเดียที่ดีที่จะช่วยแก้ปัญหา food waste หรือขยะอาหารได้อีกด้วยดังนั้นฉันจึงตัดสินให้ทีม Good Picks เป็นผู้ชนะยังไงล่ะ
โอ้ย
ตอนนี้นายอาจจะกำลังอิจฉาและเสียใจเพราะแพ้การแข่งขันรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไม่มีค่าแต่ฉันอยากจะให้นายรู้เอาไว้ว่าไม่ใช่แค่นายคนเดียวที่พยายามคนอื่นๆเขาก็ทุ่มเทเหมือนกันกับนายนั่นแหละดังนั้นนายอย่าได้ไปดูถูกความพยายามของคนอื่นเด็ดขาดวันนี้ไม่ชนะก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่ชนะซะหน่อยจริงไหมดังนั้นอย่าให้ความอิจฉาบังตาจงพยายามต่อไปฉันเชื่อว่าสักวันจะต้องเป็นวันของนายแน่นอน
ก็ไล่คราวนี้อ้วยอมรับก็ไล่ว่าเมนูของลือน่ากินกว่าแต่การแข่งขันคราวหน้าจะไม่เป็นแบบนี้แน่คอยดูก็แล้วกัน
แน่นอนแล้วมาแข่งกันอีกนะ
เก่งมากเลยเก่งมากเยี่ยมเลย
คานิมอลทำ
สวัสดีครับเสี่ยยูพวกเราเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีสวัสดี
จากเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ดูเหมือนคุณจะคุ้นเคยกับการจัดการอารมณ์อิจฉามากๆเลยนะครับ
แน่นอนตั้งแต่เกิดมาผมก็ทั้งหล่อทั้งเก่งดังนั้นจึงมีคนรอบตัวมากมายรู้สึกอิจฉาเป็นธรรมดาเลยเรียนรู้วิธีจัดการมันเอาไว้บ้างนะ
ถ้างั้นเสี่ยยูช่วยแนะนำวิธีการจัดการกับอารมณ์อิจฉาให้ทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิการจัดการกับความอิจฉาน่ะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง รู้ทันความรู้สึกของตัวเองรับรู้ว่าตัวเองกำลังอิจฉา สอง รักตัวเองเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สาม หาจุดแข็งของตัวเองและทำความเข้าใจว่าทุกคนมีข้อดีแตกต่างกันแค่นี้ก็สามารถจัดการกับอารมณ์อิจฉาได้แล้วครับ
ว้าวทุกคนอย่าลืมจดจำและนำไปใช้กันนะ
อยู่ดีๆทั่วทั้ง Karnimal World ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวหรือหนาวจริงๆในตอนต่อไปต้นเหตุของอากาศหนาวเย็นเนี้ยเกิดจากอะไรแล้วชาวเมือง Karnimal World จะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้หรือไม่มาร่วมติดตามกันได้ในตอนต่อไป
Go, go, go.
คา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  Karnimal World คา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  Karnimal World ไป ไปด้วยกัน ไปตามฝัน ความมุ่งมั่นเรานั้นกันตัวไกล ก็ไม่กลัว บ้านเรานั้นไม่มัวมาท้อใจ
ไป ถึงเส้นชัย ให้ความดีในใจนั้นเป็นพลังจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ คอยจุดไฟให้เราออกเดินทาง พวกเราจะวิ่งไล่ล่าทะลุฝัน หากมันยังไกลก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้น แม้ไกลขอบฟ้าแค่มีเธอกับฉัน สักวันก็ถึงจุดหมาย Yeah!
คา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  Karnimal World คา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  Karnimal World คา